สวัสดีครับผม ThunTN นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Clash of Clans เช่นเคยนะครับ ก็จะมาสอนทิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครบางคนที่รู้แล้วก็อ่าดูอีกสำหรับใคร <laughs> จะพูดอะไรสำหรับคนที่รู้แล้วก็จะอาจเฉยๆครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้จะมาบอกครับ ในการ war clan นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าฝ่ายฝ่ายศัตรูจะใช้ตัวอะไรมาบุกเรานะครับ เพื่อป้องกัน รู้ไว้ก่อนจะดีกว่าครับ อย่างผมจะดูบ้านสองสเกลเข้าไป เราจะไม่รู้นะครับว่าเขาจะใช้อะไรมาโจมตีเรา นี่ครับ อินฟอร์ไปแล้วก็จะไม่เจอ เราจะไม่รู้เลย แต่เราสามารถรู้ได้โดยการนี่ครับ เห็นต้องชื่อเขาตรงมุมขวาแบบจะมีเครื่องหมายตกใจใช่ป่ะไม่ใช่ดิ กดเข้าไปตรงเนี้ย มันจะเป็นโปรไฟล์ player player profile ตรงนี้ดูยังดูไม่ได้เว้ยเนี่ยครับ เราต้องเข้า เอาง่ายๆเลย ตรงนี้ดูไม่ได้ เราเข้าไปที่ map wall map เลยแล้วก็เข้าไปที่เดี๋ยวเดี๋ยวบอก เห็นรูปดาวข้างๆสถานะข้างบนไหมดาวด้านขวา แล้วกดเข้าไปตรงดาวนั้นนะ enemy team บ้านสองก็กดไปที่บ้านสองแล้วครับ โปรไฟล์ visit นะครับ มันจะมีขึ้นให้ขึ้น visit แล้วกด visit เข้าไป พอเรา visit เนี่ย เราจะเห็นแล้วครับว่าเขาใช้อะไร อย่างบ้านนี้บ้านสองไอเออบ้านสองใช้มังกร เราควรจะเอา crossbow ของเราครับติดตั้งเป็นแบบที่ว่า air air and group ไม่ใช่กรุ๊ปอย่างเดียว เพราะสามารถป้องกันมังกรได้ระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับผมก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราตั้งนี้มังกรมาไอ้ตัวนี้จะไม่ได้มีประโยชน์ครับ แต่ถ้ามีมังกรมาตัวนี้ยังมีประโยชน์บ้างครับ ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ จาก ThunTN นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ในการสังเกตฝ่ายศัตรูนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนรู้ทิปนี้ก็กดแชร์เข้าไปครับ โอเคครับ หวังว่าเจอกันคลิปหน้านะครับ โชคดีนะครับ บ๊ายบาย